ในโลกของอาชญากรรม ความรุนแรงมักทิ้งร่องรอยแห่งความโกลาหลเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือ คราบสีแดง หรือหลักฐานการต่อสู้ แต่ในคดีที่เรากำลังจะหยิบยกมาวิเคราะห์ในวันนี้ ทุกอย่างกลับถูกจัดการด้วยความแม่นยำและความประณีตที่ดูราวกับงานฝีมือของช่างผู้ชำนาญการ มากกว่าจะเป็นการกระทำของมนุษย์ที่พลั้งมือด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ส่วนที่ หนึ่ง สวนอิโนคาชิระ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในยุคที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังอยู่ในช่วงรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม สถานที่เกิดเหตุคือ สวนสาธารณะอิโนคาชิระ ในเขตมูซาชิโนะกรุงโตเกียว สวนแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของคนเมือง มีต้นซากุระเรียงราย และบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ผู้คนมักมาพายเรือเล่นในวันหยุด เวลาประมาณ แปดโมงเช้า บรรยากาศที่ควรจะสดใสกลับเริ่มขุ่นมัว เมื่อพนักงานทำความสะอาดสวนหญิงคนหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่เก็บขยะตามปกติ เธอเดินไปตามเส้นทางที่จนกระทั่งถึงถังขยะใบหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ออกกำลังกาย เธอสังเกตเห็นถุงพลาสติกสีดำหลายใบที่ถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบผิดปกติ ในตอนแรกพนักงานคนดังกล่าว คิดว่าเป็นเพียงขยะจากร้านอาหารใกล้เคียง แต่เมื่อเธอพยายามจะยกถุงขึ้นมา เธอกลับสัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่หนักอึ้งและกลิ่นที่แปลกประหลาด เมื่อถุงใบแรกถูกเปิดออก สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาไม่ใช่เศษอาหาร แต่เป็นชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ที่ถูกห่อไว้อย่างประณีตถึงสองชั้น ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกระดมมาที่สวนแห่งนี้ภายในเวลาไม่กี่นาที การปูพรมตรวจสอบพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่เริ่มขึ้นอย่างเร่งด่วน พบว่ามีชิ้นส่วนร่างกายถูกทิ้งกระจายอยู่ในถังขยะรวม เจ็ด ใบ รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ทุกชิ้นถูกมัดด้วยเงื่อนเชือกที่มีความแน่นหนาและซับซ้อน ราวกับเป็นเงื่อนที่นักตกปลา หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการมัดของใช้กัน ส่วนที่ สอง รอยตัดที่ไร้ความผิดพลาด เมื่อชิ้นส่วนทั้งหมดถูกรวบรวมและส่งไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตร ทีมแพทย์ต้องพบกับเรื่องที่ชวนสยอง นักสืบพบข้อมูลที่สั่นสะเทือนวงการนิติวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น นั่นคือ ชิ้นส่วนร่างกายทุกชิ้นที่ถูกพบ ถูกตัดให้มีความยาวเท่ากันอย่างน่าอัศจรรย์ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระดูก กล้ามเนื้อ หรือข้อต่อต่างๆ รอยตัดนั้นมีความเรียบเนียนระดับมิลลิเมตร ราวกับถูกตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าที่มีความคมกริบสูง หรือเครื่องมือตัดขนาดใหญ่ที่มีพละกำลังมหาศาล การตัดร่างกายมนุษย์ให้มีความยาวเท่ากันเป๊ะขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีการสันนิษฐานว่าความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร คือขนาดที่พอดีกับช่องใส่ขยะของถังขยะในสวนสาธารณะแห่งนี้ บ่งบอกว่าผู้ก่อเหตุได้มีการเตรียมการมาอย่างดีเยี่ยม เขาทำการบ้านมาแล้วว่าต้องจัดการกับร่างกายอย่างไร เพื่อการนำไปทิ้งเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและแนบเนียนที่สุด แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่ารอยตัดคือ สภาวะของชิ้นส่วนเหล่านั้น ร่างกายทุกชิ้นไม่มีของเหลวสีแดงหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ผู้ก่อเหตุทำการรีดของเหลวสีแดงออกจากเส้นเลือดทุกเส้นอย่างละเอียด และทำความสะอาดชิ้นส่วนด้วยน้ำจนสะอาดหมดจด ซึ่งในทางปฏิบัติ การจะทำเช่นนี้ได้ ต้องใช้สถานที่ที่มีระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการถ่ายของเหลวออกจากร่างกาย หรืออาจเป็นห้องเย็นที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของอาชญากรหน้าใหม่ แต่มันคือการกระทำของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสูง อาจเป็นบุคคลในวงการแพทย์ ศัลยแพทย์ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีประสบการณ์ในโรงฆ่าสัตว์ เพราะรอยตัดที่ผ่านข้อต่อทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีร่องรอยของการเลื่อยซ้ำที่แสดงถึงความลังเลหรือความไม่ชำนาญเลยแม้แต่น้อย
ส่วนที่ สาม ซาโตรุ คาวามุระ ท่ามกลางชิ้นส่วนที่ถูกลบอัตลักษณ์ ตำรวจญี่ปุ่นต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการระบุว่าเขาคือใคร เนื่องจากลายนิ้วมือบนปลายนิ้วทุกนิ้วถูกขูดออกจนเกลี้ยง และผิวหนังที่มีตำหนิพิเศษก็ถูกลอกออกไปอย่างจงใจ การตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และเทียบเคียงกับบุคคลที่สูญหายในพื้นที่ จนในที่สุดก็ได้คำตอบที่น่าตกใจ เหยื่อคือซาโตรุ คาวามุระ สถาปนิกหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี ผู้มีบุคลิกภาพที่อ่อนน้อม และเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ซาโตรุอาศัยอยู่ไม่ไกลจากสวนอิโนคาชิระมากนัก และเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เพียงสองวันก่อนการค้นพบ ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ซาโตรุเพิ่งเสร็จจากการไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน มีพยานคนสุดท้ายเห็นเขาเดินออกจากสถานีรถไฟ เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา หลังจากนั้นตัวตนของเขาก็เลือนหายไปในเงามืดของกรุงโตเกียว ช่วงเวลาที่หายไปจนถึงเวลาที่พบชิ้นส่วนคือประมาณ สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก ชั่วโมง ในระยะเวลาอันสั้นนี้ ผู้ก่อเหตุสามารถลักพาตัว พรากชีวิต จัดการกับร่างกายด้วยความประณีตระดับสูง รีดของเหลวออกจนหมด แล้วนำมาทิ้งกระจายทั่วสวน ทั้งหมดนี้เป็นตารางเวลาที่แน่นหนาเกินกว่าที่คนทั่วไปจะทำได้เพียงลำพัง
ส่วนที่ สี่ ความว่างเปล่า เมื่อทราบตัวตนของเหยื่อ ตำรวจจึงระดมกำลังตรวจค้นห้องพักของซาโตรุ และเส้นทางที่เขาใช้เดินกลับบ้าน แต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่า ในห้องพักของซาโตรุไม่มีร่องรอยการบุกรุก ไม่มีสิ่งของสูญหาย และที่น่าประหลาดที่สุดคือ ในสวนอิโนคาชิระที่เป็นจุดทิ้งชิ้นส่วน เจ้าหน้าที่ไม่พบรอยสีแดงหรือร่องรอยการต่อสู้ใด ๆ เลย แม้จะใช้สารเคมีตรวจสอบคราบที่มองไม่เห็น ผลที่ได้ก็ยังคงเป็นลบ นักสืบวิเคราะห์ว่า สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นเพียงสถานที่แสดงผลงานของฆาตกรเท่านั้น เขาเลือกที่นี่เพราะมันเป็นสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เป็นการสื่อสารบางอย่างกับสังคมหรือเจ้าหน้าที่ พฤติกรรมการทิ้งชิ้นส่วนในถังขยะหลายใบที่ห่างกัน บ่งบอกว่าเขามีความมั่นใจสูง และรู้จักช่วงเวลาการตรวจตราของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี นอกจากนี้การที่เขาเลือกที่จะลบลายนิ้วมือและผิวหนังส่วนที่มีตำหนิออก แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะหน่วงเวลาการสืบสวนให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาต้องการให้ตำรวจเสียเวลากับการระบุตัวตน เพื่อที่เขาจะได้มีเวลาในการทำลายหลักฐานในสถานที่ที่เขาใช้จัดการกับร่างกายจริง ๆ ส่วนที่ ห้า เงาที่มองไม่เห็น คำถามที่ค้างใจนักสืบมากที่สุดในตอนนี้คือ ใครกันที่มีความรู้เรื่องกายวิภาคแม่นยำขนาดนี้ และทำไมสถาปนิกที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอย่างซาโตรุถึงกลายเป็นเป้าหมาย นักสืบเริ่มขุดคุ้ยประวัติการทำงานของซาโตรุ และพบว่าเขากำลังรับผิดชอบโครงการออกแบบที่มีความสำคัญบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องความบังเอิญที่เขาไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าในคืนที่มืดมิดนั้น แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ ผลการตรวจสอบชิ้นส่วนร่างกายอย่างละเอียดในห้องแลบ พบร่องรอยของสารเคมีบางอย่างที่ใช้ในการสตาร์ฟสัตว์ หรือการเก็บรักษาตัวอย่างทางชีวภาพ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่า สถานที่ที่เขาถูกพรากชีวิตไป อาจไม่ใช่บ้านคนทั่วไป แต่มันคือห้องปฏิบัติการที่ถูกซ่อนไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของโตเกียว ส่วนที่ หก ใครคือเจ้าของมือที่นิ่งกริบ นักสืบและทีมแพทย์นิติเวชเริ่มตั้งสมมติฐานสำคัญเกี่ยวกับอาชีพของผู้ก่อเหตุ การตัดผ่านข้อต่อกระดูกโดยไม่มีรอยเลื่อยซ้ำหรือรอยแตกหักของพื้นผิวกระดูก บ่งบอกถึงการใช้เครื่องมือที่มีความจำเพาะสูง เช่น เลื่อยผ่าตัดไฟฟ้า oscillating saw ที่ใช้ในโรงพยาบาล หรือเครื่องมือตัดที่มีความเร็วรอบสูง ซึ่งมักพบในโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปเนื้อสัตว์ นักสืบวิเคราะห์ว่า หากผู้ก่อเหตุเป็นคนธรรมดา การจัดการกับร่างกายมนุษย์ จะเต็มไปด้วยความตะกุกตะกัก และทิ้งร่องรอยของความโกลาหลเอาไว้ แต่ในคดีนี้ทุกชิ้นส่วนถูกรีดของเหลวออกจนหมดสิ้น ซึ่งในทางนิติวิทยาศาสตร์ การจะทำเช่นนี้ได้ต้องใช้ทักษะการถ่ายเลือด หรือ exsanguination ที่ซับซ้อน ผู้ก่อเหตุอาจต้องใช้สารเคมีบางอย่าง เพื่อป้องกันไม่ให้คราบสีแดงแข็งตัวในระหว่างการจัดการ นี่นำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่ว่า ผู้ก่อเหตุอาจเป็นบุคคลในแวดวงการแพทย์ หรือผู้ที่ทำงานในโรงค้าสัตว์ที่มีความรู้เรื่องกายวิภาคสูง แต่คำถามที่ตามมาคือทำไมผู้ที่มีทักษะระดับสูงขนาดนี้ ถึงเลือกเหยื่อที่เป็นสถาปนิกธรรมดาธรรมดาอย่างซาโตรุคาวามุระ ส่วนที่ เจ็ด เงาของลัทธิโอมชินริเกียว หากเราย้อนมองประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นคือช่วงเวลาที่ลัทธิโอมชินริเกียวกำลังขยายอำนาจและแฝงตัวอยู่ในทุกภาคส่วนของสังคม นักสืบพบข้อมูลที่น่าสนใจว่า สวนอิโนคาชิระตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่พักและสำนักงานบางแห่งที่สมาชิกของลัทธินี้มักจะมาปรากฏตัว มีทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากคือ ซาโทรุคาวามุระอาจจะบังเอิญไปเห็นการทดลองหรือกิจกรรมลับของลัทธินี้เข้าในคืนที่เขาหายตัวไป นักสืบวิเคราะห์จากพฤติกรรมการจัดการกับร่าง ลัทธิโอมชินริเกียวเคยมีประวัติในการจัดการกับศัตรูหรือผู้แปรพักตร์โดยวิธีการที่โหดเหี้ยมและเป็นระบบ พวกเขามีทั้งแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรอยู่ในกลุ่ม ซึ่งมีความพร้อมทั้งเรื่องเครื่องมือและสถานที่ปิดลับ รอยตัดที่ยาวเท่ากันเป๊ะที่ ยี่สิบ เซนติเมตร อาจไม่ใช่แค่เพื่อให้ใส่ถังขยะได้ แต่มันอาจเป็นวิธีการกำจัดที่ถูกระบุไว้ในคู่มือขององค์กร เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายและการสลายตัว นี่ไม่ใช่การฆ่าเพื่อความสะใจ แต่เป็นการทำลายวัตถุพยานอย่างเป็นขั้นตอนอุตสาหกรรม ส่วนที่ แปด พยานปากเอก แม้ตำรวจจะมืดแปดด้านในตอนแรก แต่เมื่อมีการประกาศขอความร่วมมือจากประชาชน ก็เริ่มมีพยานทยอยให้ข้อมูลที่น่าสนใจ นักสืบได้รับคำให้การจากพยานรายหนึ่ง ที่ออกมาวิ่งจ็อกกิ้งในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หรือประมาณหนึ่งวันก่อนพบชิ้นส่วน พยานระบุว่าเห็นชายร่างกำยำสองคน สวมชุดสีเข้ม และมีท่าทางรีบร้อนกำลังช่วยกันแบกถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่ เดินลัดเลาะไปตามแนวป่าของสวนอิโนคาชิระ นักสืบวิเคราะห์ว่า ช่วงเวลาตีสี่ถึงตีห้าเป็นช่วงเวลาที่สวนแห่งนี้เงียบสงัดที่สุด แต่ฆาตกรกลับเลือกที่จะปรากฏตัว นั่นแสดงถึงความมั่นใจว่า พวกเขาจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ก่อนที่แสงอาทิตย์จะมาถึง ข้อมูลจากพยานยังระบุอีกว่า มีรถตู้สีขาวคันหนึ่ง จอดติดเครื่องรออยู่ไม่ไกลจากจุดทิ้งขยะ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีที่ว่า ผู้ก่อเหตุไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง นอกจากนี้ยังมีพยานอีกกลุ่มที่อ้างว่า พวกเขาเห็นชายที่รูปร่างหน้าตาคล้ายซาโตรุ คาวามุระกำลังถูกชายสองคนประกบเดิน ในลักษณะที่ดูเหมือนการคุมตัว ในพื้นที่ใกล้กับสถานีคิจิโจจิ คิจิโจจิ Station ในคืนที่เขาหายตัวไป ร่องรอยเหล่านี้บอกเราว่าซาโตรุอาจถูกลักพาตัวไปจากที่สาธารณะอย่างเงียบเชียบที่สุด ส่วนที่ เก้า ปริศนาสารเคมี สิ่งที่ทำให้นักนิติวิทยาศาสตร์ต้องขมวดคิ้ว คือผลการตรวจสอบทางเคมีจากพื้นผิวของชิ้นส่วนร่างกาย นักสืบพบร่องรอยของสารประกอบประเภทฟอร์มาลดีไฮด์และสารฆ่าเชื้อชนิดเข้มข้น ซึ่งมักใช้ในห้องแลบเก็บรักษาศพหรือโรงพยาบาล สารเหล่านี้ถูกใช้เพื่อชะล้างกลิ่นเน่าเปื่อย และทำให้เนื้อเยื่อคงสภาพ นักสืบวิเคราะห์ว่าการใช้สารเคมีเหล่านี้ คือการจงใจเพื่อไม่ให้สุนัขหรือสัตว์ในสวนได้กลิ่นของเนื้อสด ซึ่งจะช่วยประวิงเวลาไม่ให้คนพบเห็นถุงขยะเหล่านั้นเร็วเกินไป เป็นการแสดงให้เห็นถึงความฉลาดหลักแหลม และการเตรียมตัวที่ไร้ที่ติ แต่ที่น่าประหลาดที่สุดคือ ในถุงพลาสติกที่ใช้ห่อ มีเศษทรายขนาดเล็กที่ถูกระบุว่าเป็นทรายที่ใช้ในงานก่อสร้างประเภทพิเศษ ซึ่งมักจะใช้ในการผสมคอนกรีตสำหรับอาคารที่ต้องการความแข็งแรงสูง หรืออาคารสำนักงานขนาดใหญ่ นี่คือเบาะแสสำคัญที่เชื่อมโยงกลับไปยังอาชีพสถาปนิกของซาโตรุหรือไม่ หรือสถานที่ที่เขาถูกจัดการกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ส่วนที่ สิบ แรงจูงใจที่หายไป เมื่อพิจารณาจากประวัติของซาโตรุ คาวามุระ เขาเป็นสถาปนิกที่ไม่มีหนี้สิน ไม่มีปัญหารักสามเศร้า และไม่มีความขัดแย้งกับองค์กรอาชญากรรมใดๆ นักสืบจึงตั้งสมมุติฐานที่น่ากลัวอีกประการหนึ่งคือ การฆ่าผิดตัว มีข้อมูลว่าในพื้นที่นั้นมีชายอีกคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาและความสูงใกล้เคียงกับซาโตรุมาก และชายคนนั้นกำลังมีปัญหากับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หากนี่คือการทำร้ายผิดคน ความผิดพลาดนี้เองที่อาจนำไปสู่การทำลายหลักฐานที่มากกว่าความจำเป็น เพื่อปกปิดความผิดพลาดขององค์กร ฆาตกรอาชีพเหล่านี้จึงต้องชำแหละและทำลายอัตลักษณ์ของซาโตรุให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเหยื่อเป็นใคร และสาวไปถึงต้นตอของความขัดแย้งที่แท้จริง ความเงียบงันของซาโตรุก่อนเสียชีวิต และความประณีตมือที่ถือมีดผ่าตัดกำลังทำให้คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีที่หลอนที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
ส่วนที่ สิบเอ็ด การสืบสวนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปนับทศวรรษ รอยตัดบนร่างกายอาจกลายเป็นเพียงภาพถ่ายในแฟ้มคดีที่เก่าคร่ำครึ แต่สำหรับความยุติธรรม บาดแผลนี้กลับไม่เคยถูกเยียวยา ทำไมคดีที่หลักฐานดูเหมือนจะชัดเจนขนาดนี้ ถึงกลายเป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบที่กฎหมายไม่สามารถเอื้อมมือไปถึง หลังจากพบร่างของซาโตรุ คาวามุระในปี หนึ่งเก้าเ
เก้าสิบสี่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลโตเกียว ได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจที่ใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์ มีการระดมเจ้าหน้าที่มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นายเข้ามารับผิดชอบคดีนี้ มีการเรียกสอบปากคำผู้คนมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน และตรวจสอบรถยนต์ทุกคันที่ขับผ่านสวนอิโนคาชิระในช่วงเวลาเกิดเหตุ นักสืบพบความยากลำบากอย่างยิ่งในการหาสถานที่ลงมือ แม้จะมีการตรวจสอบบ้านเรือน โกดัง และโรงงานในพื้นที่รัศมี ห้า กิโลเมตร รอบสวนอิโนคาชิระอย่างละเอียด แต่กลับไม่พบร่องรอยของการชำแหละ หรือคราบสีแดงที่ถูกรีดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว นักสืบวิเคราะห์ว่า สิ่งนี้ตอกย้ำทฤษฎีที่ว่า สถานที่จัดการกับร่างไม่ใช่ที่อยู่อาศัยทั่วไป แต่มันคือพื้นที่ปิดที่คนภายนอกไม่สามารถเข้าถึง หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่มีระบบกำจัดขยะชีวภาพของตัวเอง ซึ่งผู้ก่อเหตุต้องมั่นใจอย่างมากว่า ไม่มีใครไปตรวจสอบ สิ่งนี้ยิ่งทำให้เงามืดขององค์กรขนาดใหญ่ หรือหน่วยงานลึกลับ ดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนที่ สิบสอง หมดอายุความ ภายใต้กฎหมายอาญาของญี่ปุ่นในสมัยนั้น คดีฆาตกรรมจะมีอายุความเพียง สิบห้า ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นเกินไปสำหรับคดีที่มีความซับซ้อน และมีการอำพรางที่เหนือชั้นขนาดนี้ นักสืบเฝ้ารอจนกระทั่งเข็มนาฬิกาเดินไปถึงปี สองพันเก้า เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนผ่านพ้นไป คดีของซาโตรุ คาวามุระ ก็ถูกประกาศว่าหมดอายุความอย่างเป็นทางการ นั่นหมายความว่า ต่อให้ในวันรุ่งขึ้น ฆาตกรจะเดินมาสารภาพผิดที่สถานีตำรวจ เขาก็ไม่สามารถถูกดำเนินคดีหรือรับโทษตามกฎหมายได้อีกต่อไป นักสืบวิเคราะห์ถึงความเจ็บปวดของครอบครัวเหยื่อ โดยเฉพาะภรรยาของซาโตรุที่ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาว่า เธอไม่ได้ต้องการแค่การจับกุม แต่เธอต้องการรู้ว่าทำไมสามีของเธอถึงต้องจากไปในสภาพเช่นนั้น ความยุติธรรมที่มาช้า คือความยุติธรรมที่ถูกปฏิเสธ และกฎหมายอายุความในยุคนั้นได้กลายเป็นเกราะกำบังชั้นดีให้กับฆาตกรที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ แม้ว่าหลังจากปี สองพันสิบ ญี่ปุ่นจะมีการเปลี่ยนกฎหมายให้คดีร้ายแรงไม่มีวันหมดอายุความ แต่มันก็ไม่มีผลย้อนหลังกับคดีอิโนคาชิระ ส่วนที่ สิบสาม จดหมายปริศนา แม้คดีจะหมดอายุความไปแล้ว แต่ปริศนายังคงทิ้งร่องรอยไว้ ในปี สองพันสิบห้า ได้มีรายงานเกี่ยวกับการพบจดหมายลึกลับที่ส่งถึงสื่อมวลชน และอดีตพนักงานสอบสวน โดยอ้างข้อมูลจากผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับองค์กรลับบางแห่ง
นักสืบพบว่าเนื้อหาในจดหมายระบุเรื่องที่น่าตกใจ โดยอ้างว่าการจากไปของซาโตรุไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความแค้น แต่มันคือการฝึกปฏิบัติการของคนในเครื่องแบบ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงที่แฝงตัวอยู่ เพื่อทดสอบการจัดการกับเป้าหมายให้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบในเขตเมือง นักสืบวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของจดหมายฉบับนี้ แม้จะฟังดูเหมือนพล็อตหนังระทึกขวัญ แต่พฤติกรรมในที่เกิดเหตุมีความสอดคล้องอย่างประหลาด รอยตัดที่เท่ากัน ยี่สิบ เซนติเมตร การรีดของเหลวออกจนหมด และการลบอัตลักษณ์ ทั้งหมดนี้คือเทคนิคที่มืออาชีพใช้เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกระบุตัวตน และลดภาระในการขนย้าย ความแม่นยำและความเร็วในการจัดการ บ่งบอกว่าผู้ลงมืออาจเคยทำงานในลักษณะนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จนกลายเป็นความคุ้นชินที่สะท้อนออกมาผ่านรอยตัดที่เย็นชาเหล่านั้น ส่วนที่ สิบสี่ ทำไมต้องเป็นสวนสาธารณะ คำถามสุดท้ายที่หลายคนยังสงสัยคือ หากต้องการอำพรางให้แนบเนียน ทำไมไม่นำไปฝังหรือทำลายให้สิ้นซาก ทำไมต้องนำมาทิ้งในถังขยะของสวนสาธารณะใจกลางเมือง นักสืบวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยาอาชญากรรม หรือ criminal psychology ว่า นี่อาจเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า การแสดงออกซึ่งอำนาจ หรือ display of power ฆาตกรไม่ได้ต้องการแค่กำจัดร่าง แต่ต้องการล้อเลียนเจ้าหน้าที่ การทิ้งชิ้นส่วนไว้ในที่สาธารณะ แต่ไม่ทิ้งหลักฐานอื่นเลย คือการบอกว่า ฉันทำได้ และพวกคุณจะไม่มีวันตามฉันทัน นอกจากนี้ สวนอิโนคาชิระอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สำหรับผู้ก่อเหตุ มันอาจเป็นเขตอิทธิพลของเขา หรือเป็นสถานที่ที่เขามั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด การทิ้งให้คนพบเห็น คือการสร้างความตื่นตระหนกให้แก่สังคม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการสืบสวนประเด็นอื่น ที่อาจจะสาวมาถึงตัวองค์กรที่แท้จริง ส่วนที่ สิบห้า บทสรุป คดีชิ้นส่วนปริศนาแห่งสวนอิโนคาชิระ ยังคงเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมที่มืดมนที่สุดของญี่ปุ่น ทุกวันนี้สวนแห่งนี้ยังคงสวยงาม มีคนมาเดินเล่น มีคู่รักมาพายเรือ แต่ลึกลงไปในความทรงจำของผู้คน รอยตัด ยี่สิบ เซนติเมตรเหล่านั้น ยังคงเป็นแผลเป็นที่ไม่มีวันหาย นักสืบสรุปว่า คดีนี้สอนให้เราเห็นว่า ต่อให้วิทยาการทางการแพทย์ หรือนิติวิทยาศาสตร์จะก้าวล้ำเพียงใด แต่หากเผชิญกับความเยือกเย็น และการวางแผนที่ไร้ช่องโหว่ ความจริงก็สามารถถูกฝังไว้ใต้เงามืดได้ตลอดกาล ซาโตรุ คาวามุระ กลายเป็นเพียงสัญลักษณ์ของเหยื่อที่ถูกพรากตัวตนไป และฆาตกรอาจจะกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งในกรุงโตเกียว นั่งมองสวนแห่งเดิมด้วยความภาคภูมิใจในผลงานที่กฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ ความลับอาจจะตายไปกับผู้ก่อเหตุ แต่ความจริงจะยังคงส่งเสียงเรียกหาความยุติธรรมผ่านเรื่องเล่าของ PsychoTalk ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์คดีญี่ปุ่นนี้จนจบครับ คุณล่ะครับ เชื่อว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังรอยตัดที่แม่นยำนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ เรื่องราวหน้าจะเป็นคดีที่ไหนหรือปริศนาอะไร อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของเราต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ